หลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้นะครับ ออกกำลังกายก็แล้ว คุมอาหารก็แล้ว แต่เอ๊ะทำไมไขมันบางจุดมันถึงได้ดื้อด้านขนาดนี้ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Exilis กันครับ ซึ่งอาจจะเป็นคำตอบของปัญหานี้ก็ได้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ความท้าทายจากไขมันส่วนเกินที่ลดยาก คือปัญหาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบหลายคนเจอจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน มันก็ยังอยู่กับเรา คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบน่าหงุดหงิดใจมากๆเลยนะครับ เวลาที่เราพยายามเต็มที่แล้ว ทั้งคุมอาหารทั้งออกกำลังกาย แต่ไอ้เจ้าไขมันบางจุดเนี่ยมันไม่ยอมไปไหนสักทีคำถามก็คือแล้วจะทำยังไงกับมันดีล่ะ ปัญหามันก็มาในหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรอบหน้าที่ไม่ชัด มีเหนียง หรือสำหรับคุณแม่หลังคลอดก็จะมีเรื่องหน้าท้องที่เปลี่ยนไป ผิวที่หย่อนคล้อยตามแขนตามขา อ๋อ แล้วก็ไอ้เจ้าห่วงยางรอบเอวเนี่ยตัวดีเลยครับ บางทีก็มาจากนิสัยการกินจุบจิบ หรือบางทีก็แค่ขี้เกียจไปยิมอะนะ คือมันเป็นปัญหาที่จัดการยากจริง ๆ ครับ แล้วทีนี้ถ้าไม่อยากผ่าตัดล่ะ จะมีทางออกอื่นไหม แน่นอนครับ เรามาดูกันในส่วนที่ 2 เลย กับทางออกใหม่ที่เรียกว่า Exilis ครับ Exilis Elite เนี่ยนะครับมันคือเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อจัดการ 2 ปัญหาพร้อมกันเลย คือทั้งลดไขมันแล้วก็กระชับผิวไปในตัวในขั้นตอนเดียวเลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องพักฟื้น แล้วก็ไม่มีรอยแผลเป็นให้กังวลใจเลยครับ แล้วถามว่ามันทำตรงไหนได้บ้าง โอ้โห แทบจะทุกส่วนของร่างกายเลยครับ ตั้งแต่บนใบหน้าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก ใต้ตา หรือเก็บกรอบหน้าให้คม ไล่ลงมาที่คอ เนินอก ไปจนถึงส่วนลำตัวอย่างหน้าท้อง แผ่นหลัง หรือแม้แต่บริเวณที่ใส่เสื้อใน แขน ขา หรือแม้แต่หน้าอกของคุณแม่หลังให้นมบุตรก็ยังได้ คือมันครอบคลุมมากๆครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เราลองมาเทียบกับอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่หลายคนน่าจะคุ้นหูดี นั่นก็คือ Cool Sculpting ตัวนั้นเนี่ยเขาจะใช้ความเย็นเข้าไป freeze เซลล์ไขมันให้มันตายไปเลย หลักๆ คือเน้นลดไขมัน แต่ Exilis เนี่ยมาคนละทางเลยครับ เขาใช้ความร้อน ซึ่งความร้อนเนี่ยมันทำได้ 2 อย่างพร้อมกัน คือ 1. สลายไขมัน และ 2. กระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวเรากระชับขึ้นด้วย เนี่ยแหละครับคือความแตกต่างที่สำคัญ คือได้ทั้งลดไขมันและกระชับผิวในเวลาเดียวกันเลย โอเค ทีนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าในทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย เจ้า Exilis มันทำงานยังไงกันแน่ ความเจ๋งของ Exilis เนี่ยนะครับ มันไม่ได้มาจากเทคโนโลยีเดียวโดด แต่มันคือการรวมพลังของ 3 เทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันครับ เป็นเหมือนทีมเวิร์กที่ทำให้ผลลัพธ์มันออกมาปัง แล้วก็ปลอดภัยสุด ลองนึกภาพตามนะครับ ตัวแรกเลยคือคลื่นวิทยุ หรือ RF อันนี้จะทำหน้าที่สร้างความร้อนลึกลงไปใต้ผิว เพื่อไปจัดการกับไขมัน จากนั้นก็มีอัลตราซาวด์มาช่วยครับ ตัวนี้จะทำให้พลังงานความร้อนมันกระจายตัวได้ทั่วถึงสม่ำเสมอ แต่ที่พีคที่สุดเลยคือระบบทำความเย็นครับ มันจะคอยปกป้องผิวชั้นบนของเราไว้ ไม่ให้เรารู้สึกร้อนเกินไป แล้วก็ยังช่วยให้พลังงานหลักเนี่ยส่งลงไปได้ลึกขึ้นอีกด้วย เป็นการทำงานร่วมกันที่ฉลาดมากๆครับ
2.5 เซนติเมตรฟังดูอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ในทางการแพทย์แล้วเนี่ย ความลึกระดับนี้คือลึกพอที่จะส่งพลังงานลงไปถึงชั้นไขมันใต้ผิวหนังได้เลย ซึ่งก็คือตัวเป้าหมายที่เราต้องการจะกำจัดนั่นเองครับ ทีนี้พอพลังงานลงไปถึงเป้าหมายแล้ว มันก็จะเกิดการทำงาน 2 อย่างพร้อมกันครับ step แรกเลยคือความร้อนจะเข้าไปจัดการกับเซลล์ไขมันโดยตรงทำให้เซลล์มันค่อยๆ หดตัวเล็กลงแล้วก็สลายไป แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับ step ที่ 2 ก็คือ พลังงานความร้อนเนี่ยมันยังไปกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างคอลลาเจนใหม่ขึ้นมาด้วย ผลที่ได้ก็คือ ผิวตรงนั้นก็จะตึงกระชับขึ้นมาด้วย ก็คือเหมือนที่เขาว่าเลยครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวจริง ๆ ฟังเรื่องทฤษฎีกันมาเยอะแล้วนะครับ แต่คำถามที่หลายคนอยากรู้ที่สุดเลยก็คือ แล้วตอนทำจริง ๆ มันรู้สึกยังไง เจ็บไหม ร้อนไหม มาดูกันในส่วนที่ 4 ครับ ประสบการณ์ของผู้ที่เคยทำจริง ๆ คำแรกที่ได้ยินบ่อยมากๆนะครับ จากคนที่เคยทำมานะครับก็คือ มันชิลมากครับ ฟังแล้วอาจจะแปลกใจนิดหน่อยนะครับสำหรับทรีทเมนต์ที่เข้าไปจัดการกับไขมัน แต่หลายเสียงยืนยันตรงกันเลยครับว่ามันสบายจริง ๆ feeling มันจะคล้ายๆกับการไปนวดสปาเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ มันจะรู้สึกอุ่นๆ สบายๆ ตอนที่หัวเครื่องมือค่อยๆ วนไปบนผิว คือมันผ่อนคลายมากครับ บางคนบอกว่าเคลิ้มจนแทบจะหลับไปเลย และนี่คือไฮไลท์สำคัญเลยครับ เรื่องความเจ็บคำตอบคือไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าไม่ต้องใช้ยาชาครับ ไม่ต้องทา ไม่ต้องฉีดใด ๆ ทั้งสิ้น ซึ่งอันนี้ถือเป็นข้อดีมากๆ เมื่อเทียบกับหัตถการอื่น ๆ ที่อาจจะทำให้หลายคนกลัวเจ็บ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ไม่เจ็บเลย นี่คือคำยืนยันที่ชัดเจนมาก ตอกย้ำเลยว่าประสบการณ์มันจะสบายๆ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ โอเค รู้แล้วว่าสบาย ไม่เจ็บ คำถามต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วผลลัพธ์ล่ะ มันจะออกมาเป็นยังไง ต้องรอนานแค่ไหน เรามาดูกันต่อในส่วนที่ 5 เลยครับ โดยปกติแล้วนะครับ แผนการรักษาก็จะแนะนำให้ทำต่อเนื่องกันหน่อยในช่วงแรก อย่างการทำที่ใบหน้าหรือลำตัวก็จะเว้นระยะห่างกันประมาณ 7-10 วันต่อครั้ง เหตุผลก็เพื่อให้เกิดการกระตุ้นอย่างสม่ำเสมอครับ พอทำต่อเนื่องแบบนี้ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะยิ่งดีและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเรื่องผลลัพธ์เนี่ยต้องบอกว่ามันจะไม่ได้เห็นผลแบบปุ๊บปั๊บทันทีนะครับ คือหลังจากทำไปแล้วประมาณ 3 สัปดาห์ อาจจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันดูดีขึ้นนิดนึง แต่ผลลัพธ์ที่พีคที่สุดที่เห็นได้ชัดเจนจริงๆเนี่ยจะอยู่ในช่วง 2-3 เดือนครับ เพราะร่างกายต้องใช้เวลาในการกำจัดไขมันที่สลายไป แล้วก็สร้างคอลลาเจนใหม่ขึ้นมาจนสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆ รอดูผลกันนิดนึงนะครับ พอมาดูเทคโนโลยีแบบนี้แล้วเนี่ยที่มันสามารถจัดการได้ทั้งไขมันทั้งกระชับผิว โดยที่เราไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องพักฟื้นเลย มันก็ทำให้เราต้องคิดตามไปเลยนะครับว่า หรือนี่อาจจะเป็นอนาคตของการปรับรูปร่างในวันข้างหน้า การทำหุ่นสวยอาจจะไม่จำเป็นต้องพึ่งมีดหมออีกต่อไปแล้วก็ได้ ก็น่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆเลยครับ